อ้าว แป๊บ หนึ่งนะสองสาม ทำหน้าดีๆหน่อยสิ คัดเอาไหม อ้าวเซ็งเซ็งเซ็งไร มา ดูอะไรไม่มีนาฬิกาโอ้ ก็กราบสวัสดีครับกับท่านผู้ชมนะครับกับรายการ IXIstorm นะครับซึ่งเป็นรายการที่เกือบจะร้างนะครับซึ่งไม่มีใครดูมานานนะครับ ใช่เหรอวะ ก็ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับรายการ IXIstorm เนี่ยจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย ก็ ดูเวลาอีกละอ่ะ ก็ เราก็มีคำชวน มันไม่ใช่คำชวนมันก็เป็น เหมือนเป็นภารกิจอ่ะ จากคุณแจนนิวแคสเตอร์ใช่ชื่อนี้ไปดูเดี๋ยวให้เฟซมั้งอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไป ก็คุณแจนนะครับเขาก็ให้ มาทำ อะไรเฟซเหรอเฟซอะไร20เฟซ20เฟซเขาบอกว่า ให้ตอบคำถามแคสเตอร์20ข้อปีที่แล้วปีที่18ข้ออะไรเนี่ยคุณป้า18ข้อ18ข้อเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4คุณมานับเสื้อทำไมเนี่ยโอ้18ข้อเขาก็มีโปรโมชั่นนะครับสัมมนาคุณนะครับทำปีนี้ยันปีหน้านะครับก็ โอ้โหเก็บใบปลิวด้วย ก็ ว่าจะก้อนอะไรเนี่ย ผมก็จะมาตอบคำถามนะฮะตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ20นะครับอาจจะไม่ถึงเพราะว่าบางข้อผมก็ตอบไปแล้วเนาะ อาจจะตัดออกไปบ้าง ข้อแรกนะครับ ชื่อเล่นแน่นอนก็ชื่อ EQ เหมือนเดิมนั่นแหละไม่เปลี่ยนชื่อหรอก เปลี่ยนที่อยู่ตอนนี้ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเฮ้ยคุณครับผมอยู่ไหนอะไรเนี่ยอยู่ลำพูนนะครับตอนนี้อยู่ทางตอนบนของ ประเทศไทยนะฮะ ต่อมาข้อ3เกมโปรด เกมโปรดตอนนี้ป้าอะไรป้า อะไร เกมโปรดตอนนี้ครับตอนนี้ก็ต้องเดินตามไอ้ตูดที่ไปนะฮะ ต่อไปสถานะตอนนี้โสดนะครับก็ยังเดินตามต่อไปเลยครับ เกี่ยวอะไรวะ ต่อมาสถานะอาชีพตอนนี้นะครับรับจ้างเป็น อาชีพว่าไงน้องสาวไปดูหมีไหม อาชีพตอนนี้เป็นนักเรียนอยู่นะครับแต่ตอนนี้ที่เล่นอยู่ไม่ได้เป็นนักเรียนนะฮะ น้ำหนักตอนนี้เราน้ำหนักเท่าไหร่วะ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว น้ำหนักตอนนี้ 52 วัดข้างล่างสุด 52 ส่วนสูง 180 นะครับเขาบอกกับสัมภาษณ์นักกีฬาไว้ ต่อมาสเปคสาวๆแน่นอนเขาต้องเป็นผมยาวนะผมยาวคนนี้ต้องยาวกว่านี้ แล้วคุณเดินไปไหนเนี่ย ต่อมาเกมที่อยากจะ cast ก็น่าจะเป็นเกมนี้ละมั้ง <laughs> ไม่รู้ว่ามันมีเยอะแยะให้ cast อะอนิเมะที่ชอบ คุณแจนครับ ผมว่า ถ้าอยากจะสัมภาษณ์นัก caster ต้องเอาเรื่องเกมเนาะเรื่องอนิเมะนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะฮะอนิเมะที่ชอบส่วนมากผมจะตอบดีไหมวะ ก็ดูได้หมดอ่ะ ยกเว้น บวกนิดๆก็ไม่เอานะฮะ ก็ดีเหมือนกันถ้าบวกก็ดีนะฮะ ภาพยนตร์ที่ชอบภาพยนตร์นะครับ เอาที่ภาพยนตร์ไม่ชอบดีกว่าภาพยนตร์ที่ไม่ชอบก็จะมี เป็นภาพยนตร์ที่แบบ จืดชืดอ่ะ ไม่มีความมันในตัวเองเนาะมีความมันให้หนูต่อยเพ่ไปดูเดี๋ยว ต่อมาความปรารถนาในอนาคตผมอยากให้ คุณป้าซื้อชิ้นผมจะปรารถนามากนะครับขอไส้กรอกหนึ่งชิ้นได้ไหม อะไรเหรอ ต่อมาดาราที่ชอบ เหรอ เฮ้ยอะไรวะ mission fail ไม่ กูมัวแต่อ่านชิบหายแล้วนั่นไงท่านผู้ชมครับ mission fail นะฮะ โอเคมา อะไร ถึงไหนแล้วเนี่ย
Hey, little brother.
ดาราที่ชอบอาหารที่ชอบน่าจะเป็นพวก
Winston runs his place.
ถ้าอยู่ตามโรงเรียนก็
If you don't want trouble, you pay him.
น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
Period.
ข้าวซอยอะไรพวกนี้กินได้หมดแหละ ต่อมาสิ่งที่กลัวก็จะเป็นการกระโดดนะฮะการกระโดดสไลด์นะครับเป็น <laughs> ไม่ใช่ละก็จะเป็นจำพวกสิ่งที่เขากลัวกันนะแต่ตามตูดนี่ไม่เอานะ ต่อมา สัตว์ที่ชอบ น่าจะเป็นหนูนะฮะหนูจ๋าเดี๋ยว หนูกับกบนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นสัตว์ที่อยากเลี้ยงมากที่สุดอ่ะไม่รู้ว่าเลี้ยงทีไรก็ตายห่าหมดอ่ะ อะไรลุงอะไร โอ้ เดี๋ยวผมลืมอ่ะกดตัวไหนบ้างเนี่ย อ๋อ เป็นแบบ เอาไปแดก เข้าไปยัดตู้เป็นไงล่ะค่าใช้จ่าย ถึงไหนแล้ววะ ข้อ 17 meeting อ๋อขอบคุณนะซองอังเปานะฮะ จากคุณลุงร้านขายลุงขายอะไรวะ น่าจะเป็นพวกพระเถื่อนนะฮะ พระเถื่อนนะฮะเราต้องทำลายให้หมดนะพระเถื่อนนะฮะ ทำลายพระเถื่อนนะฮะ รู้สึกว่าเราจะเก็บไม่ได้นะฮะอันนี้อะไร โอ้ขอโทษ โอ้โหโต๊ะเก้าอี้
He'll be fine.
กระจาย ฮะ
He'll just have to drink through a straw for a while.
ถึงไหนแล้ววะ อ๋อข้อ17 meeting เพราะว่าตอบไปแล้วนะฮะก็เลยไม่อยากจะตอบข้อนี้ก็ตัดไปเนาะตัวละครจากอนิเมะตัดไปเหมือนกันนะครับ RPG ข้อสุดท้าย ถ้าเล่นเกม RPG จะเล่นสายอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอคุยกันนะฮะ ลุงผมควรจะเลือกสายอะไรเดียลุง
We discuss business.
สายอะไรล่ะมีให้เลือกตั้งหลายสายเลยนะ
Everyone has business with Winston.
อ๋อ สายผักกาดมีไหมครับเนี่ย
You understand?
ยืนเรียงอ๋อได้เลยนะตามมาเข้ามาสิ อะไรลุง สายผักกาดอะ รอครับ มาหักศอกเตะ อุ๊ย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 โอ้โอ้นั่นแหละ น่าจะเป็นสายพวกโจรนะฮะ อาวุธก็ถ้าเป็นคู่จะดีมากเลยครับ แต่ถ้ามาเป็นคู่นี่ผมไม่เอานะฮะ เอาไปแดกเอานั่นแหละ โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ลืมคอมโบนั่นแหละต่อยเข้าไปไปขาหน้าหลังเอาโอ้โหโอ้โหชกเลย โอเคครับตอบคำถามหมดแล้วต่อไปก็เล่นกันต่อเนาะยัง8 นาทีอยู่เลย ก็กินนี่ก็ซื้อนานนะฮะนานมากเลยนะฮะนานกว่าข้อต่อมาอีกนะกว่ากูหักได้เนี่ย หักเข้าไปนั่นแหละยกพี่แกขึ้นมา อุ้ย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 เดี๋ยว อ้าวจะเอาไปให้ ขี้โกงนั่นแหละ ลุงครับผมมาทำ quest สายผักกาดนะฮะ
Did you have a message for Winston?
มีไหมลุงอ่ะอ้าวไปเลยเนี่ยอู้ได้อ่างเปาอยู่แล้วนะฮะ แม่ โอเคครับสำหรับคุณแจนนะฮะ ก็สัมมนาปีนี้ก็ยันปีหน้านะฮะ ทำต่อไปนะฮะ ชิบหายแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวเล่นก่อนเนาะเดี๋ยวมีโปรเจกต์อะไรเดี๋ยวบอกอีกทีเนาะเฮ้ยอะไรเนี่ย
冇晒我啊！
โอ้โดนตบ แม่โดนลุมฮะ เดี๋ยวเล่นไปด้วยแป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยจบจบไหมมึงจบไหมจบไหมถามมึงไม่จบใช่ไหมมึงไม่จบใช่ไหม เอาสิเอาสิไม่จบใช่ไหมเดี๋ยวคาปัดคานั่นแหละนั่นแหละคาในหนึ่งคอ อ้าวใครจบไหมมึงยังไม่จบเหรอมึงยังไม่จบเหรอฮะพ่อแม่มึงจ่ายตังมาเนี่ยฮะเดี๋ยวกูยัดเดี๋ยวกูยัดแม่งมียัดนั่นแหละยัดเด็กกองมา โอ้ไม่จบไม่จบไม่จบมารอแดงแดงมึงแดงใช่ไหมมึงแดงเดี๋ยวเอาสิเอาสิไหนไหนไหนรอเอาไปโขกนี่ แหมเลือดเต็มกระจายฮะ โอ้โอ้ลุมลุมจะซี่ต้องลุมแหม ลุงครับค่าบู3 ล้าน
Why was he beating you?
แม่ลุงยังเชียร์นะฮะลุงเชียร์นะฮะ
He was demanding 20 times the normal payment. Maybe he has a drug habit or something.
For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters.
ถ้าลุงไม่จ่ายผมเอา ลุงคำนี่แน่ๆ
That sounds very reasonable.
แหมมีอังเปาฮะแหมหลังจากเหนื่อยมานานฮะ อะไร เสื้อเอ้ยซื้อเสื้อแม่ลิ้นพันตลอด ตอนนี้เราก็มีอำนาจตีใครก็ได้นะฮะตีใครก็ได้นะฮะอีเจ๊ เจ๊ เจ๊เดี๋ยวเจ๊อีเจ๊เจ๊ต้องเข้าสายประกาศนะเจ๊สายประกาศเจ๊เจ๊เดี๋ยวเจ๊ใจเย็นๆเดี๋ยวพาเจ๊ไป เจ๊อย่าเอาเจ๊ เจ๊สลบ ผมต้องไปไหนแล้วเนี่ย อะไร คุณครับคุณทำเหรียญตกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมช่วยหาเหรียญนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคไหม เดี๋ยวผมซื้อของกินแป๊บนึง ซาลาเปาใช่ไหม ซาลาเปามีไหน เอาซาลาเปากูคืนมา เอาซาลาเปากูคืนมา เอาไม่เลิกไม่เลิกไอ้นี้ไม่จบไม่จบซาลาเปาแค่ลูกเดียวใช่ไหม เอาสิเอาสินั่นแหละล้มไปซะ แม่ ก็สำหรับเฟส20 ข้อก็ขอจบเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวผมขอเล่นไปก่อนนิดนึงบ๊ายบายเจอกัน อะไรมึงไม่จบใช่ไหมจบไหมดีซะโอเคครับสำหรับ กูจะรู้สึกว่าจะพูดซ้ำนะโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ